สวัสดีนะคะ วันนี้น้องนนท์กับน้องหนิงหนิงนะฮะ
เป็นขอถลังนิดนึง
นนท์กับหนิงหนิงนะคะ ก็มาแบบ หาพ่อ ไปหาพ่อนะคะ นี่พ่อกำลังแบบพูดคุยนะคะคืนนี้ก็คือน้องนนท์กับน้องหนิงหนิงจะขึ้นโชว์แบบเต็มรูปแบบนะคะครั้งแรกบน เวที ระเบียบวาทศิลป์นะคะขึ้นโชว์ประมาณ5 ทุ่มนิดๆนะฮะถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็สามารถแบบเดินทางมาพบปะพูดคุยกับน้องได้มาแบบมอบกำลังใจหรือไม่ก็สามารถโหวตช่วยน้องได้นะคะ M1 กับ M2 M1 น้องนนท์นะคะ อ๋อ M2 หนิงหนิงนี่ยังไม่ได้แต่งตัว เดี๋ยวจะขึ้นซ้อมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปแต่งตัวนี่ครับ พ่อเป็นคนที่มีความสุขตลอดเวลา นะคะอันนี้ก็คือเบื้องหลังนะคะให้ดู ข้างหลังก็จะเป็นการเตรียมพร้อมวันนี้เริ่มขึ้นโชว์ประมาณ3 ทุ่มเวอร์เวอร์ นี่นะคะ ตำรวจมารอจับนะคะ อันนี้ครับคุณเจมส์ศิวาลัยวันนี้มาช่วยดูแลเรื่องความสวยความงามตั้งแต่หน้ายันชุดนะคะ ทีมระเบียบกำลังจะเป็นว่าที่แชมป์แล้วครับ อยากให้ทีมระเบียบเป็นแชมป์ก็โหวตมานะคะ M1 กับ M2 นะคะ 4806322 นะคะครั้งละ3 บาทโหวตกันแบบไม่อั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นเบื้องหลัง เดี๋ยวให้น้องเจอพ่อก่อนเดี๋ยวพี่ท็อปนารากรน่าจะตามมานะฮะ งานงิ้วเมื่อวานก็จะเป็นศิลปินภูไทยวันนี้จะเป็นระเบียบแล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นใจเกินร้อยนะคะ พ่อกำลังให้โอวาทอยู่ว่าโชว์คืนนี้ทำยังไงบ้าง คิดได้คุยกับพ่อนะคะพ่อบอกว่า ทุกคนมีความสามารถหมดนะคะใครที่เข้าไปเป็น สี่คนสุดท้ายในนามพ่อจะพ่อพูดว่าประมาณแบบ ก็ อยากให้ทุกกำลังใจระเบียบก็ส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่พ่อพูดมาคือคิดว่าใครที่เหมาะพร้อมที่สุด ก็เชียร์คนนั้นอะไรอย่างนี้นะคะ นะคะ ครับ อะไร เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะให้พูดคุยกับน้องๆนะคะน้องนนท์กับน้องหนิงหนิง อันนี้พ่อกำลังให้แบบ โอวาทต่างๆนะคะ ก็จะเป็นน้องๆต่างๆแฟนคลับนะคะ มาให้กำลังใจ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นแบบที่อาศัย เวลาแบบแต่งตัว ก็จะมีเต็นท์ต่างๆ เต็นท์นักร้องมีหมดนะคะนี่
มวยสูงมีไหม มวย
มวยสูง
มันจะ มวยหอมเหรอ
ไม่แก่
ใช่เห็นแล้ว
น่าจะมัน จินนี่ สวยปะ
พีทอะไรดีมันผมน้องไม่แก้ รวบนั่นแหละจะได้ดึงแก้มขึ้นไป
ก็รวบต่ำมาแล้วแล้วก็แบบ
บีบอย
แต่มัน
ให้บีบอย
หรอเบาไปปะ
รีบบีบอย
จากที่ดูมาสี่คณะคิดว่าใครจะเป็นว่าที่แชมป์หมอลำไอดอลคะ
ฉันต้องสัมภาษณ์เธอหรือเปล่าไม่ใช่เธอมาสัมภาษณ์ฉัน
ในนามคนดู
นักร้องไทย ฮะ ในนามคนดูเหรอ เดี๋ยวแฟนเขาก็ตีกัน
ไม่ความคิดของเธอ ความคิดของเธอ
ไม่ได้ ให้รางวัลสี่รางวัลได้ไหม
เออ
ขอสี่รางวัลได้ไหม
ได้
เออก็ให้สี่รางวัลให้ทุกทีมเลย จะได้ไม่ตีกัน
โหวตนะคะต้องโหวตนะคะ ใครเป็นแฟนวงไหนแฟนใครก็ต้องโหวตนะคะแชมป์หมอลำคนแรกจะเป็นของทีมอะไร นะคะใครก็ต้องมาจากท่านผู้ชมนะฮะ เพราะว่า ทางรายการเราก็ส่งน้องมาสุดทางแล้วใช่ไหมคะ
ต่อไปก็ต้องการแม่
ใช่เราต้องการคือเราปั้นกันมาแล้วแหละรายการก็ปั้นกันมาจนถึงจุดหนึ่งที่ โอเคละต่อไปก็เป็น ความชมนิยมชมชอบของ พ่อแม่พี่น้องนะฮะ ที่จะแบบ คิดว่าใครที่จะเป็น นะฮะอุ้ยน้องคิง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  น้องคิงคิง คิง สบายดีเปล่า เอาอะไรนะ ไม่สบายหรอ เวียนหัว สวัสดี500คนหน่อย วันนี้เต้นอะไรนะ วันนี้เต้นโชว์ไหนโชว์แรกเลย ตั้งแต่โชว์แรกเลยปะ ก็คือ ฉันชอบส่วนตัวจ้ะ
เออ กูว่ามันแปลก เรียกน้องสัมภาษณ์คนเดียวเลย เดินผ่านไป100 คนเรียกน้องสัมภาษณ์คนเดียวงงมาก โน่นเดินผ่านแล้วโน่นเรียกสิเขาไม่เรียกเขาไม่ใช่คน
นี่ไงหนิงหนิง นะคะน้องหนิงน้องนนท์นี่
หนิงนนท์
สวัสดีสวัสดี500คนหน่อย
สวัสดี565 คนนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับที่นี่มาถึงที่ระเบียบ
เราแพ้เขาครับเขา800คน
ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมให้ นนท์นะครับ M1 นะครับแล้วก็พี่หนิง M2 นะครับส่งมาที่ 4806322 นะครับผมทุกคนฝากเป็นกำลังใจนะครับผม
M2 นะคะ
M2 นนหนิงนนหนิงนนหนิง วันนี้มาถึงที่ระเบียบวาทะศิลป์นะครับ
อ้อนขอ SMS หน่อยลูก
ครับผมจะอยากขอนะครับผมพ่อแม่เอื้ออ้ายนะครับผมเมตตานะครับ F นน M1 นะคร ไปในอกอ้อมอกอ้อมใจนะครับผม M1 ส่งมาที่ 4806322 นะครับผมโหวตได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งเลยนะครับผม1 SMS นะครับ3 บาทนะครับผมเป็นกำลังใจน้อยๆนะครับให้นนท์อธิราชได้ไปต่อในรายการหมอลำไอดอลนะครับ
อ่า
นะคะทีนี้เข้ามาได้นะคะฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ของหนิงคำพนาแล้วก็ FC ของพี่พระเอกนางเอกระเบียบวาทะศิลป์นะคะ FC ของต้าวหยองหรือว่า FC ของพี่ท็อปนรากรนะคะแก้วนะคะโปรดเป็นกำลังใจให้หนิงคำพนานะคะ M2 นะคะส่งมาที่
4806322
ใช่แล้วนะคะเป็นกำลังใจพวกเราทั้งตีนี้และกันโน่นนั่นด้วยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ลองให้ยังนี่ลองให้ยัง
น้ำตาหล่นบนเถียงนา
เอามาซื้อให้
เนี่ย
เอาพอท่อนนึงท่อนนึงท่อนนึง
แม่จะไปเลื่อนรถแล้วทุกคน
ไลฟ์ให้ดูตอนแสดงด้วยนะคะ ได้ค่ะ ส่งเลข SMS มาเชียร์น้องๆด้วยนะคะ
น้องหนิงด้วยค่ะแม่
เออ แม่ท็อปอ่ะท็อป อันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังนะคะทุกคนก็ กำลังจะเตรียมตัวอันนี้ก็จะเป็นพี่แม็กซ์นะคะพิธีกรประจำระเบียบวาทศิลป์นะคะกำลังแต่งหน้าทำผมอยู่ เนาะ ข้างหลังก็จะเป็น นี่ค่ะ แต่งหน้าทำผมอยู่นะคะ พี่ท็อปน่าจะอยู่ในเต็นท์ อันนี้ต้าวหยอง ต้องถามพี่แม็กอะ ท็อปอยู่
ไปเข้าไปเดี๋ยวพาไปดูต้าวหยอง
ไม่ มาหาพี่แม็ก พี่แม็กท็อปน่าจะอยู่โซนไหนอะคะ ฝั่งนู้น เต็นท์ที่ไม่เหมือนใคร อ๋ออันนี้นี่ไง ไปหานรากรหน่อย พาไปหานรากรหน่อย เนี่ยเต็นท์ที่ไม่เหมือนใครเลย ไปเดินไป โอ้ยเจ็บขาก็เดินเยอะ
อ้วนจัง
น่าจะ ใช่ปะ
ใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะ
ถ้าเราไม่เข้าไปหาน้องหย่องก่อนเมื่อกี้ เดี๋ยวตรงนี้
ใช่ปะ ไม่ใช่หรอ เพราะเต็นท์พี่ท็อปอยู่ตรงไหนอะคะ ท็อปนรากร นรากร อ๋อ เต็นท์พี่ท็อปนรากรอยู่ตรงไหนอะคะ พี่คะ เต็นท์พี่ท็อปนรากรอยู่ตรงไหนนะคะ
เอาได้มา
เล่นจากทุ่มเล่น3 ทุ่มค่ะ เขาบอกว่าเต้นทอมนรากรจะไม่เหมือนเต้นค่ะแต่เอาเต้นเหรอเต้น
ก็เหมือนกันหมด
ตอนนี้มันเหมือนกันหมดเนี่ย
ก็เมื่อกี้เต็นเนี่ยไม่เหมือนใครนะ
หรอ
ไปเออเลย
เฮ้ยโทษค่ะ
อ๋อแม่เจอแล้วเนี่ย ใช่
อู้ คนกลางเต็นท์ยาวมาถึงนี่เลยเหรอ นั่นไงสีแดงปะ เออนี่แหละไม่เหมือนใครอ่ะ หรอก็เหมือนคนอื่นอยู่นะ เต็นท์ท็อปนรากรอยู่ตรงไหน เขาบอกน่าจะโซนนู้น อ๋อ แม่ต้องโทรตามแล้วแหละมันต้องน้องมันจะต้องถ่ายหรือเปล่า
ไม่มีเบอร์เพราะว่า มีอะไรให้โทรหาพ่อ
โอ้ยอันนี้คือดงขอนนก
ตอนนี้ก็ ตามที่เราก็มาถ่าย
ร้อนขอนแก่นร้อนเนาะ
ไปต้องออกฝั่งเดิม
เราไม่เจอนะคะ
เดี๋ยวรอระบบเสร็จ
แล้วเดี๋ยวน้องขึ้น
ซ้อมแล้วก็เดี๋ยวพ่อขึ้นไปด้วย แล้วก็ลงมาไหว้พระเสร็จแยกย้าย
อันนี้ก็จะแอบมาพักของ
เพราะอะไรนี่ไลฟ์สด ตามหาเต็นท์นรากรไม่เจอ
ก็บุกเต็นท์หมูหยองไปก่อน
ผิดหวัง
หมูหยองทำอะไรนะแต่งตัวเหรอ
ต้าวหยอง
ต้าวหยองไง
ก็หมูหยองนะ
พี่คะ
เจม
เต็นท์พี่ท็อป
มา อันนี้ของรายการมา พี่เข้าไปได้ไหม เข้าไป เข้าปะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง น้องมัน ยังไม่หันมาเห็นนะพี่สองคนยังไม่รู้จัก